หมอแป้งที่รักคึกคักคุกคิกทะลุมาเลยอีอีคิกคิกคุกคัก แป้ง
พอแล้วพอแล้วน้ำลายเต็มหน้าหมดแล้ว
เราเชื่อเสมอว่าพลังเนี้ยเกิดจากความรักของเราสองคน ไม่ว่าเราจะอยู่ไกลกันแค่ไหน เป้ก็จะมีพลังทะลุผ่านตัวกลางอะไรก็ได้มาหาเรา
แผนกฉุกเฉินนี่มีคนไข้เป็นร้อยรู้ป่ะ ถ้าหมอจดอาการมั่วๆคนไข้ตายได้นะ
BP 80
ฉลามสมาธิพาว130 BP 8แผนกเนี้ยเฉียดความตายมากที่สุด วินาทีเดียวอาจทำให้คนไข้ตายได้
ครบ2 นาทีเปลี่ยนคนปั๊มค่ะ
ปั๊มหัวใจง่ายๆเนี่ยถ้ามึงทำไม่ได้ มึงก็ไปถอดชุดกาวทิ้ง
พี่เป้งสอนผมว่าถ้าชีพจรหยุดเต้นอ่ะ ชีวิตมันเป็น 0%
Synchronize cardioversion 120 จู
แต่ถ้าพี่ช่วยอ่ะ ยังไงโอกาสรอดมันเป็น 1%ไม่มีติดลบนะพี่
ฮะ
เล็ก PDKG ก็มี Ambu bag เรารักษาคนไข้ไม่เสร็จเลยใช้พลังทำไม
เราขอโทษ
เออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวนี้
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
พี่เริ่มสับสนแล้วอะว่านี่เป้งอุทิศตนให้กับการเป็นหมอจริงๆหรือแค่ว่าไม่รักไม่แคร์พี่แล้วแล้วคนรักกันมันต้องแคร์กันปะวะ
ทำตามหัวใจเลยพี่ บอกทุกอย่างทั้งหมดเลย ทุกอย่างที่เป็นปัญหาระหว่างพี่กับเขาอะ ลุยเลย
ใจเธอวันนี้ไปเป็นของใคร หาไม่เจอ อยากแอบ
เชี่ยกูมีพลังวิเศษเหรอ
แกยังเชื่ออยู่ไหมพลังเกิดจากความรักของเราสองคน
มีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใด
ฉันรักเป้งฉันรักเป้งฉันรักเป้ง พลังบ้าเนี่ย ให้มันมาอยู่ใกล้ฉันทำไมวะ
คนมันจะตกหลุมรักอะแค่นาทีเดียวมันก็ได้ปะ
พี่เป้งกับพี่ทานตะวันเขาเป็นแฟนกันมาตั้งแต่เด็กนะ
มึงจะเป็นกิ๊กเขาเหรอ
กูอะแค่เสนอตัวเป็นช้อยให้เขาเลือก ว่ามีคนที่รักเขามากกว่า
ที่นี่ก็ช่วยชีวิตคนกัน ถ้าตามผู้ชายมาก็ลาออกไปเถอะ
หมอ
กูชอบพี่เป้งอะ
พี่แฟนหมอเป้งขอคุยด้วยหน่อยดิ
น้องมันอยู่ในความดูแลของเรา เลิกสร้างปัญหาได้แล้ว
เรารอแก เราคิดถึงแกตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่แกไม่ว่างเราจะบอกกับตัวเองเสมอว่าทุกนาทีที่เรารอ แกกำลังไปต่อชีวิตคนอื่นอยู่
แกให้เราเลือกได้ไหมอะ แกรู้เราเลือกแกไม่ได้อะ
อยู่
คนเราไม่เห็นต้องเป็นหมอตลอดเวลาเลย
พี่ก็ต้องถามตัวเองป่ะจะชอบผมเพราะอะไร
ตั้ง15 ปีอะถ้ามันใช่มันใช่ไปนานแล้วแหละ
วันนี้ฉันเพิ่งเข้าใจ ว่าเธอนั้นมีค่ามากมาย
พี่แม่งไม่มีหัวใจ
แต่เราต้องเป็นคนเจ็บก่อนใช่ปะแกถึงจะอยากมาหาเราบ้างอะ
You are my everything.
หนูไม่อยากตายผมพยายามช่วยน้องผมเต็มที่แล้ว แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย
ผมเป็นคนฆ่าเด็กผู้หญิงคนนั้นตายเอง
ถ้าหากย้อนมันกลับไป
วันนี้ห้ามมีใครตายเพิ่ม
จะไม่ให้เธอจากไป
เราคิดถึงความรักว่ะ